สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ ใครลืมจัดตัวบ้าง ผมว่าต้องมีบ้างแหละ คนที่ลืมจัดตัวนะครับ ที่ผมก็งานยุ่งๆก็ไม่ค่อยได้ ดูเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานทำงานเช้าก็เลยไม่ได้มาทำคลิปครับ ก็ เมื่อคืนก็เซาครับ ชนะไป 2-0 นะครับ นอริช มีแค่นั้นนะครับ แล้วก็อัปเดตอาการของแม็กซิแมน นะครับ แล้วก็มี อะไรอีกอะ มีอะไรอีก ก็เดี๋ยวดูราคานะครับ ขึ้นลงแล้วก็แนวโน้มการเปลี่ยนตัวนะครับผม โอเค มาเริ่มจากเซาแธมป์ตันนะครับ เซาแธมป์ตันชนะ 2-0 นะครับ จากลูกยิงของเชดำนะครับ ก็ มัน โยนเข้ามานะครับ ทางขวาแล้วก็ กองหลังนอริชสกัดพลาด แล้วก็เช็คเข้าทางเชดำก็ยิงเลยนะครับ ลูกแรก ส่วนลูกที่2นี่ เราไม่รู้นะครับวอลเล่เข้าไปอย่างสวยนะครับ 2-0 เซาแธมป์ตันชนะไปนะครับ ก็ มี bonus point นะครับ bonus point ก็คายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับ Livarmento 2โรเมรู 2 คะแนนนะครับ กองหลังเซาเล่นดีนะครับคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับผม ส่วนของนอริชก็ คะแนนไม่ดีเลยนะครับ คุณ3อารอน1กิฟสัน1นะครับ โอเค มีแค่นี้นะครับผม มาดูอาการของแม็กซิแมงบ้างนะครับ แม็กซิแมง เอ็ดดี้ฮาวก็บอกว่าต้องดูความฟิตก่อนนะครับ ว่า จะไหวไหม หลังจากที่ไป นี่มา ไปรักษาตัวที่ โมนาโคมานะครับ ของแม็กซิแมงนะครับ ต้องรอดูอีกทีนึง นะครับผม ผมก็เอามานะ แม็กซิแมง เอ้ย ผมยังไม่ขาย ผมมีแล้ว แต่ผมไม่ขาย เก็บไว้เผื่อมันมี double game week ไง game week ผมขาย เอดูโด เอ้ย ไม่ใช่ เอดูอาร์ด ที่แม่ง เอาลง2นัดที่แล้วนะครับ นัดที่แล้วลงไป1นาทีนะครับ 2เกม double game week ใช่ไหม ได้ลง1นาที 1คะแนน อ้าว ยังดีครับ ดีกว่า0คะแนน เซ็ง โอเค มีอะไรอีก ก็ นี่นะครับ มาดูเทรนด์ มันผ่านไปแล้วแหละ ก็ของ แรมสเดลมาที่โป๊ปนะครับ ผมก็มีโป๊ปเหมือนกัน มีโป๊ปนะครับ ปึ๊บ ขยับหน่อยให้ดู ก็แรมสเดลนะครับ มาโป๊ป ไบดูวัฟก้า ซา ฟอสเตอร์ โอคันโอ ไม่เคยได้ยินเลยเนี่ย ลายา ครับ ต่อมาดูที่ กองหลังบ้าง กองหลังนะครับ ขยับมาทางนี้ กองหลังก็ไปโคดี้นะครับจากเทนนะครับไปโรเบิร์ต ไป Livarmento ไปเบนอเล็กทคอซิกี้โรเบิร์ตฟอร์มดีนะครับ double game week ของเบอร์ลี่นัดที่แล้วแบ็คขวานะครับเล่นดี คะแนนดีด้วยประมาณ 17-18 คะแนน 16-17 คะแนนนะครับนัดที่แล้ว คิดดู เบนมีก็เยอะเบนมีก็เยอะก็จะมามีซะมากกว่านะครับมามีแล้วก็ มามีหมดเลยนะครับผม มีหมดเลย ต่อมาดูที่มิดฟิลด์ครับ มิดฟิลด์นี่ก็โจต้านะครับโจต้าก็จะออกไปที่ซอนที่มาทางนี้ ไม่ชัดไม่เห็น โจต้าไปบาฮิลกาลาเกอร์มาเลสเฟอร์นันเดสซอนนะครับบาฮิลก็ คะแนนดีนะครับบาฮิลนัดที่แล้ว double game week ดีมากนะครับนี่ก็วาดพร้าวมาวาดพร้าวกันหมดเลยจากกลางเซมิโลซาร่านะครับ วาดพร้าว ตอนนี้รู้สึกว่าใครที่ไม่ได้เตะก็จะโดนเปลี่ยนออกนะครับก็จะไปเล่น double game week กัน อย่างน้อยก็ไปลุ้น2เกมอ่ะผมว่าก็ดีกว่านะโอกาสเยอะกว่านะครับ การเยอะกว่าก็ลองดู ก็ลบ16ไป ลบปวดใจ อยู่ไม่ได้ถ้าไม่ลบ เอ้าทำไมไม่ขึ้นล่ะ เอดูอาร์ดนะครับไปเวคฮอสผมก็คนหนึ่งแหละที่มีเอดูอาร์ดไปเวคฮอสนะครับแล้วก็แซด ตัวนี้โอเดนนิสมาเวคฮอสหมดเลยนะครับโปจาคิงเคนเจมิเนสหวางไปวางครับ หวางฮิชานอดัมนะครับโอเค ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้า ก็ยังมีเตะอีกนะครับคืน ก็แอตตันวิลล่าเบอร์ลี่อะไรไม่ใช่ นี่นะครับต่อไปก็คู่สเปอร์ลีด สเปอร์ลีดนี่ผมว่าเป็นความหวังของ หลายๆคนอ่ะ ใครเจอลีดน่าจะแบบกดหมดนะครับ ตั้งแต่แมนยูและแมนยูลิเวอร์พูลสเปอร์ นั่นแหละทำไมเขาถึงเอาเคนกับซอนมาครับ โอเคผมว่าคู่นี้ แน่นอน โดนแน่นอนลีดไม่เหลือนะครับซอนเคนดูหรือว่าใครจะเข้าบ้างนะครับผมโอเค ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ